ตั้งคำถามให้เป็นเกี่ยวกับชีวิต เรา recruit คนมาวางแผนการเงินเหมือนกับสำนักงานทั่วๆไป
ค่ะ
แต่ Life Planner เราวางแผนชีวิตเพื่อวางแผนการเงิน
อืม
ฟังดีนะครับ เราวางแผนชีวิตเพื่อวางแผนการเงินให้ได้ชีวิตตามที่ต้องการ ที่เราวางแผนการเงินก็เพื่อให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายชีวิต
ค่ะ
ดังนั้นเพื่อที่จะรู้เป้าหมายชีวิต เราต้องตั้งคำถามเกี่ยวกับชีวิตให้เป็น
อืม
นี่คือสิ่งสำคัญนี่คือหัวใจของคำว่า Life Planner ก่อนวางแผนการเงินให้แน่ใจว่าลูกค้าหรือผู้มุ่งหวังของเราทุกคนเนี่ยเขาชัดเจนกับเป้าหมายชีวิตของเขา
ค่ะ
ซึ่งวิธีการเดียวที่จะรู้คือการตั้งคำถาม คำถามของ Y Group จะมีมากกว่านั้นอยู่ หัวใจสำคัญคือทุกวันนี้เขาทำงานหนักเพื่อใคร
ข้อแรกทุกวันนี้ก็ทำงานหนักเพื่อใคร
ใช่ แล้วงานที่เขาทำอยู่เนี่ยตอบโจทย์ความฝันของเขาหรือไม่
ตอบโจทย์ความฝันไหม
ใช่ และถ้าเกิดอะไรขึ้น เขามีความฝันแล้ว มีอุปสรรคในระหว่างทางไม่ว่า3ข้อนั้นที่เราพูดถึง เขาได้เตรียมอะไรไว้หรือยัง
เตรียมอะไรไว้หรือยัง
เตรียมอะไรไว้หรือยัง ไม่ว่าเรื่องพ่อเรื่องแม่หรือว่าเรื่องทุนการศึกษาบุตร
สิ่งที่เขาห่วง
ใช่ ถ้าเขาเตรียมไว้เนี่ย เขาเตรียมไว้เนี่ย พอไหม
พอไหม
ยังขาดอยู่เท่าไหร่
ขาดอยู่เท่าไหร่
ใช่ครับ เขากังวลหรือไม่
กังวลไหม
ถ้าเขากังวล เขาต้องการคำตอบไหม คือระบบการทำงานของเราเนี่ย คือการถามรายงานและติดตาม เรามีชุดคำถามให้เขาคิดและชัดเจนกับอนาคต
ค่ะ
หลังจากนั้นจะสรุปเป็นรายงาน ซึ่งจะมีข้อเสนอแนะจากผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ
ซึ่งแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน